ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหนุนนะคะ คือช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้อัพลงเลย เพราะว่าไม่มีเวลาตัด เพราะว่าตอนนี้หนุนอยู่มหาลัยแล้วนะคะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามหาลัยเลยก็คือต้องสวยค่ะทุกคน คือแบบว่าวันนี้จะมารีวิวเจลซ่อมผิวตัวนี้นะคะ คือหนุนใช้เอง คือมันนานกว่าสามปีนะคะ คือไม่นอกใจน้องตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหนุนอะใช้เองแบบ ใช้มาสามปีอะทุกคนใช้ตั้งแต่มสี่มห้านะคะ คือตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะคะ คือใครที่เป็นรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะแนะนำตัวนี้เลยบอกเลยว่าน้องตัวนี้คือแบบว่าสารสกัดจากธรรมชาติและลดรอยสิวได้ดีอันดับหนึ่งเลยสำหรับใครที่มองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อ่อนโยนแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะเพียงแค่ เก้าสิบเก้าบาทเองนะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หนุนเองเลยนะคะ สามารถนัดรับเลยได้ที่มอกรุงเทพนะคะ เพราะว่าหนุนเรียนที่มอกรุงเทพนะคะ หรือว่าใครที่จะสั่งซื้อนะคะ สามารถ add ไลน์มาทางนี้แล้วก็ Facebook ทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ไอ จี นี้เลยเลยนะคะ ไอ จี ขายของนะคะ บอกเลยว่าใครที่ได้รับไปนี่กลับมาสั่งซ้ำแน่นอนนะคะตัวนี้บอกเลยว่าสารสกัดแบบดีเยี่ยมมากๆทุกคน คือเนื้อน้องเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคือเนื้อน้องไม่เหนียวนะคะ ทาแล้วสบายผิวสดชื่นมากๆเลยนะคะ ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยววันนี้หนูจะมาทาให้ดูได้เลยนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำล้างหน้าเสร็จนะคะ ตัวที่เราไม่พลาดเลยก็คือน้องเจลซ่อมผิวตัวนี้นะคะ ทุกคน บอกเลยว่าน้องตัวนี้ใช้ดีมากๆ ใครที่อยากลองนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนี่จะปิดยืนมือน้องดูนะ เห็นไหม คือดีมาก คือเนื้อน้องใสๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่แต้มลงไปบนผิวหน้าอย่างนี้เลยนะคะ นี่บีบอีกนะคะ นี่นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็แต้มมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทาอย่างนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสดชื่นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใครใช้แล้วติดใจแน่นอนนะคะ ลดรอยสิวได้ดีระดับหนึ่ง ใครที่ผิวหน้าแห้งหน้าลอกนะคะแนะนำตัวนี้เลย เหมาะคนที่แบบว่าอยากลองผลิตภัณฑ์ที่อ่อนๆ แล้วก็อยากรอยสิวหายนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมากๆ รีวิวในทวิตคือแน่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนสารสกัดจากธรรมชาติใช้ดีมากๆนะคะ คือเจ้าแม่แห่งลดรอยสิวต้องตัวนี้เลยนะคะ ดารงดาราเน็ตไอดอลนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ บอกเลยทุกคนเพียงแค่ เก้าสิบเก้าบาทเองนะคะ สามหลอดนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี แล้วก็ ห้าหลอดนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทส่งฟรีเคอรี่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้อีกที่ตรงนี้เลยนะคะ สั่งที่หนุนโดยตรงเลยนะคะ ทุกคนใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ทักแชทมาคุยกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเด็กๆก็ใช้ได้นะคะ ใครที่แบบว่ามัธยมมต้นมปลายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนกับทุกสภาพผิวนะคะ มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนุนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ หนุนจะเอาสินค้าอื่นๆมารีวิวให้ทุกคนดูอีกนะคะ บ๊ายบาย